พบกันวันนี้ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้เราจะมาศึกษากันในเรื่องของการปกครองส่วนท้องถิ่น การปกครองส่วนท้องถิ่นหมายถึงอะไร การปกครองส่วนท้องถิ่นหมายถึงการกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่น โดยให้ประชาชนในท้องถิ่นดำเนินการบริหารท้องถิ่นของตนเอง ความสำคัญของการปกครองส่วนท้องถิ่นมีอะไรบ้าง ความสำคัญของการปกครองส่วนท้องถิ่นมี 1 เป็นรากฐานของการปกครองระบอบประชาธิปไตย เพราะการปกครองส่วนท้องถิ่นมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ประชาชนในท้องถิ่นรู้จักการปกครองตนเองตามหลักประชาธิปไตย 2. เป็นนกลไกที่สำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของชาติ เพราะช่วยส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชากรในด้านต่างๆ 3. ส่งเสริมสนับสนุนให้การบริการสนองความต้องการของประชาชน เพราะสามารถดำเนินการไปอย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพตรงกับความต้องการของประชาชน 4. ช่วยแบ่งเบาภารกิจของรัฐบาลในส่วนกลางให้ลดน้อยลง ทำให้รัฐบาลมีเวลาในการปกครองและบริหารงานระดับชาติมากขึ้น การปกครองส่วนท้องถิ่นแบ่งออกได้เป็น 4 รูปแบบดังนี้ 1. องค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือที่เราเรียกว่าอบจ.มีฐานะเป็นนิติบุคคลและราชการส่วนท้องถิ่น เพื่อให้การบริการแก่ประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขตจังหวัดนั้นๆ ชื่อขององค์การบริหารส่วนจังหวัดก็จะเรียกกันไปตามจังหวัดที่อยู่นะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองเป็นต้นนะครับ 2. เทศบาล แบ่งออกเป็น 3 ระดับ คือเทศบาลตำบล เทศบาลเมือง เทศบาลนคร โดยมีหลักในการแบ่งก็คือจำนวนประชากรและรายได้ของท้องถิ่น เทศบาลตำบลก็จะมีจำนวนประชากรน้อย และรายได้ของท้องถิ่นน้อยกว่าเทศบาลเมือง ส่วนเทศบาลเมืองก็จะมีจำนวนประชากรและรายได้ของท้องถิ่นน้อยกว่าเทศบาลนคร เทศบาลนครก็จะมีจำนวนประชากรมาก และมีรายได้ของท้องถิ่นมาก ยกตัวอย่างเช่น เทศบาลนครระยอง เทศบาลนครเชียงใหม่ 3. องค์การบริหารส่วนตำบล หรือที่เราเรียกว่าอบต.มีฐานะเป็นนิติบุคคลและราชการส่วนท้องถิ่นเช่นเดียวกันนะครับ 4. การปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ เป็นการบริหารท้องถิ่นที่มีลักษณะเฉพาะในประเทศไทยมีอยู่ 2 แห่ง คือกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยานะครับ การปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นมีโครงสร้างการปกครอง ออกเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับ การปกครองส่วนท้องถิ่น จะแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันคือ 1. ฝ่ายนิติบัญญัติได้แก่สภาท้องถิ่นของแต่ละแห่ง 2. ฝ่ายบริหาร ได้แก่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายกเทศมนตรีเทศบาล ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นายกเมืองพัทยานะครับ วันนี้นักเรียนคงพอเข้าใจในเรื่องของการปกครองส่วนท้องถิ่นมาแล้วว่า การปกครองส่วนท้องถิ่นมีความหมายอย่างไร มีความสำคัญอย่างไร มีรูปแบบการปกครองแบ่งออกเป็น4รูปแบบ และมีโครงสร้างการปกครองส่วนท้องถิ่นแบ่งเป็น2ฝ่าย คือฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหาร ซึ่งแยกออกจากกัน และก็ทำการตรวจสอบซึ่งกันและกัน ครับเราหลังจากที่เราพอเข้าใจแล้วเราก็จะไปทำใบงานกันนะครับ ใบงานเรื่องการปกครองส่วนท้องถิ่น ตามมาตรฐานส 2.2 เข้าใจระบบการเมืองการปกครองในสังคมปัจจุบัน ยึดมั่นศรัทธาและทำรงรักษาไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตามตัวชี้วัดป 5/1 อธิบายโครงสร้างอำนาจ หน้าที่และความสำคัญของการปกครองท้องถิ่น คำชี้แจงให้นักเรียนตอบคำถามลงในสมุดสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน5ข้อ หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนคงจะทำได้ เพราะว่าเราได้ศึกษากันมาแล้วนะครับ ใน คราวนี้ครูก็จะขอไว้หยุดไว้เพียงเท่านี้และพบกันใหม่ในคราวหน้าในเรื่องของอำนาจหน้าที่ ของการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ